สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมกับวันที่ สิบเก้า กินอย่างไรให้สุขภาพดี กินถูกวิธีไม่อ้วน ไอ้ไม่อ้วนเนี่ยค่ะ เราจะมาลุ้นกันนะคะในวันที่ สามสิบ ค่ะว่าป้าเนี่ยทานอาหารที่ลดหวานมันเค็มนะคะ แล้วก็จำกัดปริมาณของแคลอรี่ให้น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามีผลกับการทำให้น้ำหนักขึ้นลงอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้เราไปชมเมนูอาหารทั้งสามมื้อของป้ากันค่ะ เชิญค่ะ อาหารเช้าเมนูแรกนะคะ ก็เป็นขนมปังหน้ากุ้งนะคะ ทำกันง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวโซเดียมต่ำค่ะ เนื้อกุ้งสับ ป้าใช้ สี่สิบ กรัมนะคะ นี่แล้วก็มีหอมใหญ่ใส่ไปนิดหน่อยเพื่อให้กุ้งเขาไม่กระด้างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ผสมไข่สักครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ทาไปบนขนมปังค่ะ ปกติขนมปังจะต้องหั่นสี่นะคะ อันนี้ป้าจะไม่หั่นนะคะ ป้าใช้ แผ่นใหญ่เลย เพราะว่าเราจะไม่ได้นำลงไปทอดนะคะ สำหรับวันนี้ เพื่อว่าจะได้ไม่มันนะคะ เราจะใช้วิธีการอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ ไข่ที่เหลือทาลงไป แต่ไข่ก็ยังเหลือนะคะ โอเค แค่นี้พอ ปกติต้องทำสองแผ่นนะคะ นี่ป้าลดปริมาณนะคะ ก็เหลือแผ่นเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ โรยพริกไปนิดหน่อยค่ะ พริกแดงไม่มีใช้พริกเหลืองเลยค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันนะคะ ช่วงที่รอขนมปังสุกนะคะ เรามาทำอาจาดกันนะคะ เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็น น้ำตาลผสมหญ้าหวานค่ะ เกลือป่นนิดหน่อย แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ ป้าใช้เป็นน้ำส้มหมักของแอปเปิลนะคะ ชิมรสดูค่ะ แล้วเอาไปเข้าเวฟให้ร้อนนะคะ ให้สุก ค่ะ อันนี้เราไปเข้าเวฟมาแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนี่เลยค่ะ เป็นอาจาดค่ะ ไข่ที่เหลืออีกครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาไปหน้าบนกระทะหรือว่าใส่เวฟก็ได้ค่ะ ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้ก็จะมีขนมปังหน้ากุ้งนะคะ แคนตาลูป หนึ่งร้อย กรัม ไข่ที่เหลือจากอับทำหน้ากุ้งนะคะ ก็ครึ่งฟอง แล้วก็มีกาแฟดำค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ สำหรับปริมาณพลังงานนะคะ ก็ไม่เกิน สามร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาหารมื้อกลางวันค่ะ ว่าเป็นอะไร อาหารมื้อกลางวันวันนี้ของป้านะคะ เป็นส้มตำปลาร้าค่ะ ใส่โปรตีนไปอีกหน่อยนะคะ เป็นกุ้งกับหมึกค่ะ หมึกใส่นิดเดียวค่ะ ห้าสิบ กรัม เพราะว่าเขามีพลังงานที่ต่ำก็จริง แต่เขามีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันค่ะ ใส่พริกไปก่อนเลย ใช้ทั้งพริกแห้งพริกสดเลยนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ มะเขือเหลือง มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว ใส่ไปหมดเลยค่ะ มะนาวค่ะ ป้าใส่เป็นชิ้นเลยนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ป้าใส่น้ำตาลโตนดไปนิดหน่อยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ตามด้วยมะละกอค่ะ ชิมรสกันตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยหมึกที่ลวกไว้ กับกุ้ง นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ สำหรับมื้อกลางวันของป้านะคะ มีตำปลาร้า กุ้งหมึกหนึ่งจานนะคะ แล้วก็มีปลานิลทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันครึ่งตัวนะคะ แต่นี้เป็นเต็มตัวทานไม่หมดนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวดำค่ะ ป้าใช้แค่ หกสิบ กรัมเท่านั้นเองค่ะ สำหรับมื้อกลางวันมื้อนี้นะคะ ก็แซ่บสุดๆเลยละค่ะ แคลอรี่ก็ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีกุ้ง กุ้งก็ หนึ่งร้อย กรัม ก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ ปลาหมึกนะคะ อีก ห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวป้ารวมๆแคลอรี่ไว้ที่ส่วนผสมนะคะ วันนี้ขอตัวทานก่อนค่ะ แล้วสักครู่นะคะ ถ้ามีมื้อ มื้อว่างก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ ถ้าไม่มีก็พบกันที่มื้อเย็นค่ะ สำหรับอาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ทานผักนะคะ เป็นผัดผักรวมมิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนิดหน่อยนะคะ ป้าใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะว่า หนึ่งช้อนก็จะมีพลังงานที่ สี่สิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ วันนี้จะไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่า <laughs> ทานไปเยอะแล้วค่ะ เบื่อค่ะ ทานแต่ผักที่ชอบ แล้วก็ใช้น้ำซุปช่วยนะคะ ตามด้วยบรอกโคลีค่ะ อันนี้เป็นผักสามสีนะคะ ที่มีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวโซเดียมต่ำนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงกันได้ตามชอบเลยจ้ะ นะคะ ชอบสุกมากสุกน้อย หรือว่าชอบผักนุ่มๆเละๆก็แล้วแต่ชอบกันได้เลยนะคะ ของป้าจะชอบแค่พอสุกนะคะ นี่ ชิมรสตามชอบก็ใช้ได้แล้วค่ะ โรยด้วยพริกไทยอีกนิดหน่อย ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ ป้าก็จะใส่พริกไทยไป เพียงแค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ป้าจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขามีความหวานอยู่ในตัวแล้ว ปกติแล้วป้าจะทานหวานนะคะ ถ้าผัดแบบนี้นะคะ จะต้องใส่น้ำตาลทราย <laughs> ครึ่งช้อนโต๊ะเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้เราลดหวานค่ะ เพราะว่าเขาหวานผักอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ พร้อมรับทานค่ะ สำหรับมื้อเย็นของป้าก็มีแค่นี้นะคะ ผัดผักรวมน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็มีข้าวเปล่าแค่ ห้าสิบ กรัมค่ะ วันนี้ทานน้อยนะคะ แล้วก็มีแคนตาลูปค่ะ ทานแค่ครึ่งเดียวนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ จะไม่ได้ทานหมดนี่นะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ปริมาณพลังงานป้ารวบรวมไว้อยู่ที่ส่วนผสมนะคะ ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ